สวัสดีครับ For You Auto ครับวันนี้เรามารีวิวนะครับรถครอบครัวนะครับ Innova นะครับ Crysta 2.8V ตัว top สุดนะครับตัวนี้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกไฟ daylight มีครบนะครับตัวรถได้เป็นสีขาวมุกนะครับ เรามาดูตัวรอบคันรถนะครับ รับประกันสวยงามนะครับไม่มีชนนะครับข้างหลังเบาะ3ตอนนะครับเบาะแยกนะครับพับปรับได้อิสระตามแต่ความสะดวกในการใช้งานนะครับจะเก็บของก็ได้หรือไปกันเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับนี่อย่างที่เห็นครับเบาะหนังที่วางแก้ว อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับครบนะครับแอร์หลังปรับจากด้านหลังได้นะครับ ตัวรถนะครับภายในนี่ที่นั่งคนขับนะครับยังใหม่เอี่ยมนะครับพวงมาลัย multi มี cruise control นะครับคันนี้นะครับจอ NAVI นะครับ ระบบฟังก์ชันต่างๆขอบพร้อมนะปุ่มสตาร์ทไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับคันนี้ นะครับตัวนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 13,300นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับสนใจเข้ามาติดต่อได้ที่ For You Auto สวนสยามนะครับเปิดทำการทุกวันครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ